รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี ฟิวเจอร์พาร์คและสเปลล์ ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีสุดยิ่งใหญ่ ตอกย้ำศูนย์กลางไลฟ์สไตล์ครบวงจรแห่งกรุงเทพตอนเหนือ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลล์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีอย่างยิ่งใหญ่ ณ ลานเอลิฟปาร์ค ภายใต้คอนเซปต์ วันธรรมดาที่แสนพิเศษ และแนวคิด Magical Moment Can Happy for Everyone Every Day สะท้อนการเป็นศูนย์กลางไลฟ์สไตล์ครบวงจรสำหรับทุกเจเนอเรชัน พร้อมมอบประสบการณ์พิเศษให้ลูกค้าทุกวัน ภายในงานได้รับเกียรติจากนายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และผู้บริหารศูนย์เข้าร่วม โดยนางสาวจิตตินันท์หวังหลี กรรมการผู้จัดการร่วมกลุ่มงานธุรกิจ บริษัทรังสิตพลาซ่าจำกัดกล่าวว่า ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา ฟิวเจอร์พาร์คไม่ได้เป็นแค่ศูนย์การค้า แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนในย่านรังสิตและใกล้เคียง สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ฟิวเจอร์พาร์คและสเปลล์เตรียมจัดกิจกรรมพิเศษและโปรโมชั่นตลอดปี เพื่อขอบคุณลูกค้า และสร้างความประทับใจอย่างต่อเนื่อง อาทิ คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ซี นุนิว วันที่ สิบห้า มีนาคม และ โฟร์อีฟ พร้อม แอตลาส วันที่ สิบหก มีนาคม พร้อมจัดแสดงผลงานศิลปะร่วมสมัย จากศิลปินระดับโลก เช่น เอวี่เล้งศิลปินจีนเจ้าของผลงาน Big Heart และชิวชีฟ แกะเหลือง คาแรคเตอร์คนไทยเชื่อมโยงกับมาสคอตน้องฟิลและน้องเบลของศูนย์ นอกจากนี้ยังเตรียมจัดงานเทศกาลตลอดปีทั้งตรุษจีน วาเลนไทน์ สงกรานต์ ฮาโลวีน และปีใหม่ รวมถึงพัฒนาและต่อยอดโครงการฟิวเจอร์ซิตี้ที่จะรวมโรงแรมระดับอินเตอร์ สำนักงาน ออฟฟิศ โรงพยาบาล ร้านอาหารชั้นนำ และศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร เพื่อเป็นศูนย์กลางของชุมชนในอนาคต ฟิวเจอร์พาร์คและสเปลล์ยังคงมุ่งพัฒนา ปรับปรุงบริการเพิ่มร้านค้าใหม่ๆ พร้อมนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า และตอบโจทย์ความต้องการที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยตั้งเป้าก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางไลฟ์สไตล์และชุมชนที่ครบวงจรอย่างแท้จริง ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน